อันนี้อันนี้ความแตกต่างระหว่างจีนกับญี่ปุ่น
คือพี่มองว่าคนญี่ปุ่นเขาก็มีความเป็นชาตินิยมสูงจริงๆทั้งสองประเทศชาตินิยมสูงแต่พี่มองว่าชาตินิยมสูงกว่าน่าจะเป็นญี่ปุ่นที่แบบสนับสนุนของตัวเองเราจะเห็นว่าธุรกิจในจีนน่ะบางเมืองคนรวยนะขับเทสลากันฉ่ำเลยนะขับพอชขับอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้มีความชาตินิยมมากเหมือนญี่ปุ่นในญี่ปุ่นนี่คือแบบ อี วี เข้ามาตีเขายากนะเขาก็ยังขับรถที่เป็นแบรนด์ประเทศเขาอยู่ส่วนการทำงานเขาก็มีการ work hard ที่หนักพอๆกันพี่มองว่าจริงๆทั้งสองประเทศอะด้วยความที่การแข่งขันและด้วย culture ตั้งแต่เด็กๆพัฒนาตัวเองตลอดสองประเทศนี้เหมือนกันแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ว่าพี่มองว่าจีนเขามีความ flexible มากกว่า ญี่ปุ่นอาจจะมีวิธีการคิดที่เป็นกรอบควรจะทำอะไรจากหนึ่งไปสองไปสามไปสี่แต่จีนไม่เอาผลลัพธ์มาเป็นที่ตั้งจะมีวิธีไหนบ้างคือต่อให้กูต้องขึ้นลิฟต์ไปขโมยมาก่อนแล้วก็มาเรียงลำดับใหม่เขายอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ญี่ปุ่นก็จะแบบเรียงไปตามทีละขั้นพี่มองว่าอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของวิธีการคิดของคนสองประเทศนี้ซึ่งญี่ปุ่นเก่งนะไม่ได้ไม่เก่งแต่ว่าด้วยนิสัยกระบวนการคิดจีนมีความ hacking มากกว่ามีความ flexible มากกว่าญี่ปุ่นเปลี่ยนระเบียบแบบแผนมากกว่าทำจากผลลัพธ์หนึ่ง สอง สามไปสี่เพื่อให้ถึง resource แต่จีนเอาผลลัพธ์มาตั้งแล้ววิธีไหนที่กูจะไปถึงผลลัพธ์นี้กูเอาหมดอันนี้คือเป็นวิธีการแบบนี้นะครับ